สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station มุมสวนชวนคุยค่ะ ก็ดูสวนพี่มาหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้จะมาใส่ปุ๋ย กุหลาบกันค่ะ ใส่ปุ๋ยกุหลาบ ใส่ปุ๋ยต้นไม้ค่ะ พี่จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะ เดือน2เดือนครั้งค่ะ ก็จะ ใส่เองนะคะ ส่วน ปุ๋ยอย่างอื่น เป็นพวกปุ๋ยเกร็ดของสวนกล้วยไม้เนี่ย น้องสาวเขาจะเอามาใส่ให้ เพราะเขาใช้ปุ๋ยจากกล้วยไม้ค่ะ ใช้ปุ๋ยตัวเดียวกับกล้วยไม้เลย เพราะว่าเราไม่ต้อง เสียเงินซื้อก็ใช้ของที่มีอยู่ค่ะ แต่วันนี้พี่จะมาใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ดูเพราะว่ามันก็2เดือนแล้วล่ะค่ะ ยังไม่ได้ใส่ ปุ๋ยเลยนะคะ ช่วงนี้ต้นไม้ก็ดอก ก็โรยไปหลาย ชนิดแล้วนะคะ หลายต้นแล้วล่ะ ดอกโรยไปละ นะคะ ยี่สุนก็ยังสวยอยู่ แต่เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ที่บ้านสั่งมา เอาไว้สำหรับใส่มะพร้าวน้ำหอม ต้องสั่งทีหนึ่ง100กระสอบเขาถึงจะมาส่ง ก็เหลือเขาเลยเก็บเอาไว้ให้เราใส่ต้นไม้ค่ะ ต่อไปเขาก็จะไม่ใช้แล้วก็จะใช้เป็นอัดเม็ด เพราะว่าหาซื้อยากนะคะ ชนิดที่เป็นผงผสมแกลบแบบนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปใส่ต้นไม้กันนะคะ แล้วต้องใส่ถุงมือใส่หน้ากากมาที่แผล ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ซึ่งอยู่ในกระสอบนี้เขาหมักกับแกลบมานะคะ พี่ก็จะมาใส่ต้นไม้เราจะเริ่มที่ไม้กระถางค่ะ ก็คือต้นนี้ Lady of Charlotte นะคะ ใส่ไว้รอบๆต้นนะคะ อันนี้อับราฮัมดาร์บี้ค่ะ ซึ่งเรา ปลูกไว้ได้ ลงกระถางในช่วงหนึ่งแล้ว แล้วก็พักต้นไว้แล้วก็ออกมานี่สู่สังคมจริงนะคะ ก็เว้นระยะห่างไว้นิดนึงที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะ ต้นต่อไปเป็นวูวูเซล่าค่ะ โอ้มีหญ้าด้วย หญ้าที่นี่เป็นต้นแบบนี้เยอะมากนะคะเนี่ย ก็คือต้นน้ำนมราชสีห์ ก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านเนาะ อันนี้อาจจะต้องเติมดินแล้วล่ะ วูวูเซล่านะคะ ก็พี่ก็ใส่ประมาณไม่ถึงก็ดูด้วยแล้วนะบางที <laughs> ไม่ได้มี วิชาการวิชาเกินอะไรทำไป ตามความรู้สึกของเราอะค่ะ เอาละ คราวนี้เนี่ยนะคะ มาดูต้นนี้ ชะเอมค่ะที่พี่ทำซุ้มไว้นะคะเขาเนี่ยจะมีต้นไม้อื่นอยู่รอบๆเราต้องระวังก็ไม่ให้เขาไอ้ต้นไม้ที่ปลูกเนี่ย เป็นต้นไม้ที่พี่ตั้งใจจะปลูกเพื่อ ให้ช่วยเก็บความชื้นนะคะ เราก็ต้องคอยระวังต้นนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่นี่นะคะยังมี กี่ปุ๋ยขี้ไก่อยู่เลยเนี่ย ก็โรยรอบๆค่ะ บางทีก็ถึงโคนต้นพี่ก็โอเคอยู่นะ ส่วนปุ๋ยเกล็ดที่เป็นของกล้วยไม้อะน้องที่เขาจะปลูกเขาจะมาใส่นะคะ ก็เดือนหนึ่งบางทีก็ครั้งประมาณครั้งสองครั้งหรือบางเดือนเขาลืมก็ไม่ได้ใส่นะคะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะคะ นี่ค่ะ ประมาณ เกือบแก้วหนึ่งหรือแก้วหนึ่งไปเลยนะคะเรามีปุ๋ย ไก่เยอะ เนี่ยฮะ นี่ต้นนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะตอนแรกเขาบอกว่า Red Edition นี่แหละแต่มันไม่ใช่หรอก อุ๊ยโอ้ยตายจริง นี่ค่ะมาดูต้นแบบนี้อยากให้ดูว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นข้อดีนะที่เราปลูกแล้วแบบ มีพืชช่วยคุมดินนะคะแต่ว่า เราต้องคอยแหวกเขาอย่างนี้ด้วยนะ อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือบิชอปนะต้นนี้ไม่ได้ใส่ซุ้ม ก็ทำแบบไม่ใช่วิชาการอะไร แล้วก็เป็นคนทำแบบสวนทั่วๆไปอะนะคะอ้าวนี่ก็ต้นนี้ก็เหมือนกันความยุ่งยากของเธอก็คือเวอร์บิน่าเข้ามา ซันจิอาจจะไม่ชอบแล้วก็แหวก นะคะ ก็ต้องใส่หมดทั้งสวนเลยวันนี้ โดยเฉพาะพวกกระถางเนี่ย นี่จะให้ความสำคัญก่อนนะแต่ว่าอ่ะอันนี้ก็ ดู นี่ค่ะ เอาละ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ดูก็อาจจะเบื่อได้เดี๋ยวลองดูถ่าย พี่ต้องใส่ถุงมือแล้วก็ใส่หน้ากากด้วยนะ จะเล่าอะไรให้ฟัง นี่คือ เหมือนหญ้าเลยใช่ไหมคะเนี่ย เหมือนหญ้าเลย ไม่ใช่นะ นี่คือต้นคัตเตอร์ แต่พี่ต้องดึงออกแล้วล่ะ เพราะว่าเขาขึ้นเยอะมากอะ คัตเตอร์ชนิดที่เป็นดอกแบบนี้ค่ะ เนี่ย เขาขึ้นเยอะมาก นี่พี่ ขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ ต้องเอาออกอะค่ะ เนี่ยนะคะ ขึ้นยุบยับเลยต้องบอกอย่างเงี้ย เยอะมาก กลายเป็นวัชพืชเลยตอนนี้ ที่นี้ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ น้ำนมราชสีห์เนี่ย ขึ้นเยอะมาก นี่เพิ่งถอนไปนะคะ เนี่ย คัตเตอร์ โอ้โห เยอะมากเลย หรือจะขุดไปปลูกขายดีนะเนี่ย อ่ะ พูดไปก็ทำงานต่อไป พี่จะบอกว่าปลูกต้นไม้ปลูกกุหลาบเนี่ย เห็นพี่ถ่าย เหมือนมันงาม ก็มีบางต้นที่เขาไม่งามนะ เดี๋ยวดูพี่จะโชว์ ไม่โตเลย แล้วก็ไม่ยอมแตกกิ่งกระโดง คือต้นนี้ค่ะ อุ้ย ต้นนี้ค่ะ ลามูกันค่ะ เนี่ย เขาไม่โตอ่ะนะคะ แต่ก็ได้มาต้นไม่โตเหมือนกันเพื่อนพี่ก็ปลูกด้วย มันก็ไม่ค่อยโตแล้วไม่แตกกิ่งกระโดงเลยนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ก็จะมาพรวนดินด้วยล่ะ ต้องพรวนดินดูแลเขาหน่อย นะ แล้วก็อาจจะโดนบังแดดจากคุณคัตเตอร์ไป นะคะ เนี่ยมันก็มีต้นที่ไม่โตนะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ไม่โต มีอยู่สองสามต้นนะ ที่ปลูกแล้วมันไม่ไปไหนอ่ะ เขาไม่ไปไหนไม่โตเลย น้องอาจจะไม่ชอบ มุมที่อยู่อะเนาะ นี่ค่ะ พี่ก็ต้องใส่หน้ากากไว้ด้วย เพราะปุ๋ยเนี่ยมัน เหม็น ไปดูอีกต้นหนึ่งที่ไม่โต ไม่ค่อยจะโต อ่ะ แมนต้าพี่กำลังจะขุดออกแล้ว น้องก็เลยมาตอนกิ่งนะคะ คุณเหมือนวาดเข้ามาตอนกิ่งเอาไว้ นี่ค่ะ มิรันดาดูดินมันแข็งอ่ะ น้ำกุหลาบ เนี่ยค่ะ เขาไม่ยอมแตกกิ่งกระโดงเลย คือกุหลาบเนี่ยต้องแตกกิ่งกระโดงนะ จริงๆเขาออกดอกบ่อยมาก เป็นกุหลาบที่รอบดอกไวค่ะ แต่ ไม่มีกิ่งกระโดงออกมาสักทีนึง แต่พี่จะทำให้มี ด้วยการ สวดมนต์ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ด้วยการ เดี๋ยวจะพรวนดินดูแลให้แสงเขา ผีเสื้อแสนสวยพี่เอาออกไปนะ เพราะว่า บางมาก เอาออกไปแล้วทำยังไงรู้ไหมคะ ปักชำค่ะ ที่เอาออกไปทั้งหมดเนี่ย ปักชำ ปักชำเอาไป ให้เพื่อนๆหรือว่า บางส่วนก็ขายด้วยนะมีคนมาถามซื้อเราก็ขายไป นะคะตอนนี้กำลังปักชำอยู่ ติดง่ายมากผีเสื้อแสนสวยแต่ก็ยังมีในสวนอยู่อีก 2-3 ต้นนะ ไม่หมดไปค่ะมีหลายต้นอันนี้อิมค่ะก็ใส่อย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะมาพรวนดินพวกนี้แต่ว่าช่วงนี้พี่ ก็จะเอาทำเท่าที่ทำได้ อันนี้ค่ะมิมิอีเดน ใส่เขาหน่อยนึงกระถางเนี่ยยกไม่ขึ้นแล้วนะพี่ดึงแล้วไม่ขึ้น เพราะว่า รากของต้นไม้ของกุหลาบเนี่ยค่ะลงไปในดินแล้ว เนี่ยยกไม่ได้สะเทือนนะคะอันนี้ก็มิมิอีเดน ดอกก็จะค่อนข้างจะโรยแล้วนะเนี่ย รอบดอกไวนะคะมิมิอีเดนถ้าใครอยากจะปลูกนะดอกเขาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยนะคะ ข้างในเป็นสีชมพูข้างนอกก็เป็นสีขาว นะ สวยค่ะคล้ายๆกุหลาบไอศครีมแต่เขาเป็นกุหลาบพุ่มเตี้ยไงนะ สวยน่ารักนะคะถ้าใครจะปลูกก็ โอเคเลยช่วงนี้ในสวนของพี่เนี่ยกุหลาบจะไม่ค่อยแบบไม่สวยอะช่วงนี้ นะคะเพราะว่าไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะ ดอกนะกุดไปหมดเลยอย่างดอกอะไรนะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน <laughs> ดูนะคะนี่ ลอนดอนอายเป็นกุหลาบที่ดอกใหญ่มากขนาดที่ปลูกที่นี่ก็คือ อากาศบ้านพี่อยู่สมุทรสาคร นะคะร้อนบอกเลยร้อนแล้วตรงนี้ก็คือ แดดก็แรงนะคะมีตอนช่วงเช้ามีโดนแดดแต่ว่าพอต่อไปก็โดนแดด ดอกเขาจะใหญ่มากแล้วก็หนานะคะทีนี้ถ้าเราไม่ได้ตัดแต่งเนี่ยกุหลาบเนี่ยเขาก็จะแตกกิ่งของเขาออกมาเอง แล้วก็เราก็จะคุมทรงพุ่มลำบากหน่อยเนี่ยนะคะดูดอกใหญ่มากเดี๋ยว เนี่ย มีเม็ดหรือเปล่าเนี่ยมุ้ยดูดิ ดอกใหญ่แข็งแรงมากๆเลยอ่ะ นะคะลอนดอนอาย จะให้ดูดอกไม้ที่ ช่วงนี้เราไม่ได้ฉีดยา ดอกอะไรนะคือหงิกไปหมดเลยอะไรหลายๆต้นล่ะ อันนี้นะคะคอนสแตนต์ งานเข้า คือจะต้องเปลี่ยนซุ้มแหละเดี๋ยวจะเปลี่ยนซุ้ม เป็นกุหลาบที่แข็งแรงมากๆเลยอ่ะ ใครชอบปลูกกุหลาบสีชมพูจะแนวคล้ายๆมิมิอีเดนนะคะดอกเขาก็เป็นแบบนี้ ตรงกลางจะมีสีหนึ่งแล้วก็จะออกเป็นพุ่มนะอันนี้ต้นนี้มีหลายพุ่มค่ะ นี่นับเป็นก่อนนะ30 ดอกเนี่ยไปอยู่ในบิชช็อปก็มีเห็นไหมคะเนี่ยโว้ยเนี่ย เป็นพุ่มอันนี้โรยละ ช่วงนี้ไม่ได้ฉีดเพราะไม่ได้มียาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ดอกก็จะไม่ค่อยสวย แต่ไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็คอนสแตนต์ค่ะอีกช่อหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเห็นไหมสีเขาตรงนี้ไม่ค่อยโดนแดดนี่ก็แห้งไปละ เดี๋ยวให้ดูกุหลาบที่เราไม่ได้ฉีดพอไม่ได้พ่นยาแล้วดอกเขาก็หงิกๆอ่ะ ต้นนี้คือ First Lady ค่ะ สี ส้มๆ อมชมพูสวยค่ะ น้ำวันนี้แดดแรงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นดูช่อของเขา นี่นะคะ ดูดอกสิ นี่ ไปหมดเลยค่ะ นี่ เนี่ยเราไม่ได้พ่นยาเลย แล้วก็พวกต้องเด็ดทิ้งละ พวกนั้นก็ไม่ได้พ่นเหมือนกันนะ พวกออร์แกนิกไม่มีเวลาพ่นหรอกค่ะ เพราะว่าเราดูแลแม่ที่ป่วยด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาไม่ได้ละ เนี่ยเป็นแบบนี้ไปหมดเลยค่ะ น่าจะโดนเพี้ยนะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ โอ้ดอกเต็มเลยตุ้มๆ นี่แหละค่ะ ก็เขาอันนี้ก็โรยไปแล้ว โดนเพี้ยหรือแมลงอะไรสักอย่างนึงแล้วนะคะ เพราะว่าเรานี่แหละปลอดสารก็ดูแลยากหน่อยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะไปใส่ปุ๋ยต่อนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูกันต่อ ไปใส่ปุ๋ยต่อก่อนนะคะ จะไปใส่ปุ๋ยต่อนะ พอใส่ปุ๋ยเสร็จ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นี้เสร็จเนี่ยก็จะต้องรดน้ำอีกนะใส่ปุ๋ยขี้ไก่เสร็จแล้วคราวนี้ก็รดน้ำค่ะ นี่สายยางใหญ่เบ้อเร่อเลยหนักมาก ขอบอก อาจจะเห็นเอ๊ะสวนนี้ทำไมวางสายยางไว้เลี่ยละ ไม่ดึงเก็บให้เป็นที่มันหนักค่ะเขาเป็นสายยางที่ใช้สำหรับรดกล้วยไม้อะ สายยางเขาจะใหญ่มากแล้วก็หนักด้วย นะคะ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะเราจะได้อาหาร ลดใบมั่งก็ได้ ปกติอะไม่ได้ล้างใบคือไม่มีเวลานะ แล้วก็อ่ะ ให้ น้ำทางใบไปด้วยค่ะ นี่ Dark Knight ส่วนต้นโน้นไม่ทราบชื่อ วาย เบอร์ดีน่าไม่ใช่โบชันเวียค่ะ แต่เดี๋ยวก็คงแข็งแรงเหมือนเดิม โดนน้ำมันแรงอ่ะ นี่ก็คาปูชิโน่มิยาโกะครับ มิยาโกะอ่ะเอาแล้วค่ะงั้นจบแล้วก่อนนะ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อย นี่นี่นี่ต้นนี้ต้นสุดโปรดเอาอีกครับ เอาอีกมิรันดา มิยาบิโน่นบิชอปต้นใหม่มาพักผ่อนเข้าคลินิก เพราะว่าอาการสาหัสมาจาก โดนเพี้ยด้วยอยู่หน้าบ้านนะคะ เอามาไว้ตรงนี้ โอเค งั้นวันนี้คงจากกันแค่นี้นะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ